อยากเรียนภาษา
สวัสดีครับน้องไอซ์
อยากเรียนภาษาเกาหลีว่ะ
หึ อันนี้เขาจีนไม่ใช่เหรอ
เกาหลี คนแรกอะ
วันนั้นเขาพูดจีน
เกาหลีเกาหลี
อันหยองอันทีหยอ กัมซามิดา
วันนั้นเขาพูดจีนเว้ย อยู่ๆก็แรปจีนใส่เฉย
น่าแต่เหมือนเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้นี่ ตรงไหนอะยาร์ดเหรอ
ได้หมด
ใช่ใช่ญาติ
ไปดิ
เขาเกาหลีเขาก็จีน
เห็นใน
วันนั้นเขาพูดจีนเฉย
description เขาเขียนว่าเกาหลี
อ่าเกาหลีใช่ใช่แต่ถึงว่าวันนั้นอ่ะเขาก็ พูดไอ้นี่ไงพูดจีนเนี่ยเขาพูดจีนได้ เห็นนะ
น่าจะหลายภาษาดูทรง
โอ้โหหลายภาษาจัดเจแปนก็ได้โบ
น่าจะเก่งอ่ะ นี่ไง I speak Japanese I English Japanese as well
โอ้โหเก่งจัด
และเคยอยู่ที่จีนอ๋อไม่แปลกที่พูดจีนได้
ก็ใช่ไงวันนั้นอ่ะเขาแรปจีนใส่เลย
เคยอยู่จีนอยู่ญี่ปุ่นอยู่อังกฤษโอเค
อยู่เกาหลีโอ้โหสี่ภาษา
เอา ครึ่งลูกควบเลยปะเนี่ย
สี่ภาษา
อ๋อ
กูอยากเรียนทุกภาษาเลยตอนนี้ มีคนไหมเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เฮ้ยมี
ไม่มันลงโซนหน้าเราเล่นโซนหลังเลยเราฟาร์ม
ซ้ายมือ ซ้ายมือสี่ตัวเลยนะเว้ย
มันบีบโซนเรานะเว้ยอันเนี้ยอันนี้คือมันบีบโซนเรามานะ
ลงจิ๊กซอว์
ไม่ผมจะไปลงโซนหลังอ่ะผมไม่ยุ่งกับมันอ่ะ
ถ้า ไม่ให้หมายถึงว่าไอ้พวกเนี้ยมันบีบโซนเราลงมานะเว้ยแบบบีบเข้ามา
มาแล้ว
ฮะไอ้ลงเล่นหนึ่งตัวหนึ่งด้วย
มออะไรรับช่วงนี้บ้างโอ้โหอันนี้พี่ไม่รู้เลย
มาแล้วมีคนเหรอ
ยิงอยู่ใช่
มีตีหนึ่ง
ลืมแล้วเครื่องบินอีกแล้ว
แถว แถวโซนจิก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 ซอ
มีสองตัว โอ้ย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 ขอโทษขอโทษ ไม่สอนคิดชั่วโมงละ5,000
อืม
เฮ้ยขอบคุณดาว1,000ดวงจากพี่สายด้วยครับวันนี้ต้าจะเห็นความเรียกเตอร์เตอร์แน่เลยครับสุดยอด เฮ้ยเตอร์ใกล้แล้วขอบคุณมากครับพี่สายช่วยให้แจ้งให้พี่สายหน่อยนะ
ด้านหลังยังไม่มีคนใช่ป่ะโบ
น่าจะใช่อิมเอ็มไม่ได้ดู
โอเค
ขอบคุณมากๆครับพี่สายดาว1,000ดวงครับ ผมบอกเลยมายูสอนพี่เหอะ
เฮ้ย
สาวเกาหลีมีแต่น่ารัก จมูกนี่เป็นสันเลยแต่รู้แหละว่าเป็นจมูกพลาสติก ไม่เป็นไรนะ
เขาทำกันตั้งแต่เกิดแล้วป่ะตอนนั้นอะ
อาจจะเป็นกระดูกเขาก็ได้แบบนี้มันมีอะไรนะใช้กระดูกหลังหู เอออาจจะไม่ใช่พลาสติกแล้วอาจจะเป็นสเต็มเซลล์
เป็นอะไรก็ช่างอ่ะไม่ได้เย็ดที่จมูก
เอ้ยโอเค โอเค
กูไม่ได้เสียบเข้ารูจมูกเหรอยอน
โอเคชัดเจน
ไงกูหวังจริงอยู่แล้ว
แล้วมันวัดกันที่รูอะไรวะไอ้โบ
เป็นคนตรงๆอะไรพี่
อะมันวัดเขาวัดกันที่รูอะไรวะ
รูหัวใจ
อ๋
อ๋อเออ
เออ
อ
ได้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 เยอะได้เยอะ มันมีได้วยเหรอวะ
ไม่มี
โอเค
ดวงตาไปหน้าต่างของหัวใจ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับจมูก
อะไรไม่เกี่ยวไงก็บอกว่าจมูกไม่เกี่ยวก็บอกก็ที่บอกไงว่าจมูกมันไม่
เออ
อ๋อ
เกี่ยว
โอเค
จมูกไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
เฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วพี่ ตึกนี้มันของเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เราออกได้นี่หว่าฟาร์มเสร็จก็ออกเลยเนี่ยชิวๆขอบคุณนะครับพี่ชายขอบคุณมากๆแต่เหมือน
แอลคุณสี่ไหม
มันดูเรียนยากๆอ่ะภาษาเกาหลี ก็ยากทุกภาษาวะรู้สึกภาษาที่ง่ายที่สุดอ่ะคือภาษาอังกฤษ ง่ายสุดแล้วภาษาอังกฤษคือง่ายสุดเลย
Yeah Yes K O no
มีบริวเหลือ
Yes no โอเค
เย็ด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 อะ
หืม
อะไร
หัวร้อนให้ดูหน่อยสิ
หายกัน
โอ้โห
ถ้า
เยอะแยะ
ไอ้เจ้าหญิงเจตัวจริงอ่ะสวยแบบออร่าฟุ้งมากไม่ไหวเลยค่ะรู้เลยแต่ถ้าเราสวยเขาไม่ไหวใช่เหรอ
เจอผมหัวร้อนนะจริงๆอ่ะคือ โดนนะผมบอกเลย
สวัสดีค่ะป๊าบลุงพลเจอลุงเอไปก็จบ
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
สุดเกิน
ผมว่าเป็นคนหัวร้อนยากเลย
หรอ
ใช่ผมเป็นคนหัวร้อนยากผมเป็นคนแบบ
ไม่จริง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 อุ้ยเชี่ยตรงนี้ฟาร์มแล้ว
คุยกันดีๆตลอด
แดงเหลือกิฟแดงเหลือ
ไปละ ใครมีใครมาฟาร์มเก่งมาฟาร์ม market ป่ะ
ไม่ได้ฟาร์มเลย
กูไปนะกูไปนอกวงละเอ้ยกูไป
โอเค อยู่แล้ว
หาอะไรทำแล้วสัตว์อยู่ไม่ได้ละยัด
ไปละ
มันข้ามมาบีบใช่ไหมพี่เมื่อกี้
เออข้ามมาแล้ว
คือในเมืองไม่อยากอยู่เฮียแม่งอย่าโดนฉก ไม่ยากเว้ย ตัวสอนแต่เนี้ยมันกันมาก
ได้คูณแปดด้วยเดี๋ยวเฮียผมไม่ยอมตายแล้วไอ้สัตว์
ออกไหม
ออกด้วย
ออกไหมออกเลย
อัลติเนต F4 เลยนะ
เฮ้ย คนละออก
แต่ถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษได้ก็จบนะภาษาเกาหลีไม่ต้องเรียนละ
ออกไหม เออออกไหมอยู่มาหลายปีแล้ว
ไปดีกว่า
นอนให้ถึงบ้านนะเดี๋ยว
หืม
ออกสัก
ไม่สบายครับ
หมายถึงไอ้
ทีไหม
หมายถึงไอ้โบแหละ
มัน
ใช่ใช่อยู่มิดมานานแล้วเปลี่ยนไลน์อัพบ้าง
พยายามนอนแล้วอ่ะพี่ชายนะมันนอนแล้วนอน
เออ
พี่เอ็มบอกลุงเอกร้องเต่างอยหน่อยไปส่งบิดช่องพี่เอกดิเผื่อพี่เอกร้อง
ไม่หลับนะ
เหรอ ร้องเต่างอย
<laughs> ทุกวันนี้หนูยังไม่เข้าใจเลยว่าคำว่าเต่างอยหมายถึงอะไรอ่ะ
อืม
หมายถึงว่าแบบในบริบทของเพลงเขาตั้งใจจะหมายถึงอะไร
ไม่เคยนะไอ้พวกเนี้ยไม่เคยเข้าสมองเลยเต่างอย อะไรอะไรวะ
<laughs> เคยฟังไหม
ที่
เมาคีล่าสัตว์
โอ้โห
เฮ้
เมาคีล่าสัตว์
ไม่มันเยอะไอ้พวกเต่างอยพวกอะไรอะ เยอะแยะไอ้พวกเพลง
คาเชค่ามันดังได้ไงดีกว่า
ตาตุ่งตวงอะไรพวกเนี้ย อะไรพวกเนี้ยคือไม่เคยจำเลยอะไม่รู้อะรู้สึกมันไร้สาระ
<laughs>
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่เมาคีล่าสัตว์อะกูจำอยู่กูเคยเรียนตอนเด็ก
จำ
แต่เมาคีล่าสัตว์อะ
เมื่อกี้รหัสจำเลย
แต่เขาบอกว่าสาวเต่างอยรอคอยอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอพี่เอกไม่น่าจะแปลง
มันเต่างอยคือเต่ามันเหมือนเต่ามันรอคู่รอวางไข่ไงเต่างอยอ่ะแค่เต่าคอยแหละมั้ง
เหรอ
มันนอนไม่หลับนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ตายก็พยายามนอนหลับแต่มันนอนไม่หลับ
งอยงอยคือมันดูเงาเงาอ่ะเงาเงาเศร้าส้อยอ่ะ
เครียดนู่นเครียดนี่อะไรไปเรื่อยเลยครับ
เหงาหงอยนั่นมันหอยไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ช่วงนี้มันเครียด
เก่ง
แค่มันก็เป็นอย่างนั้นพี่ภาษาเขาเขา
ภาษาเขาภาษาอะไรวะ
แปลงคำไง เต่างอย ใครอยู่อีสานบ้างเฮ้ย
ไม่เนี่ยแหละเราในอีสาน
เมา เมาคีล่าสัตว์ตอนแรกก็ไม่ได้จำหรอกแต่พอ
พี่เห็นเพลงใหม่ยังพี่เห็นล่าสุดเนี่ยโคตรเฟี้ยว
มี เอ้ยแต่พอมีเติ้ลมาจำเลย
พี่เห็นสุดปังยังพี่เห็น ดูยังสุดปังอ่ะ
ยัง
พี่ต้องไปดูผมบอกเลย้ว่า
โอ ก็ไม่ได้ติดตามขนาดนั้น
ไม่ผมโผล่มา ขึ้นมาเจอพอดี
แสดงว่าดูบ่อยนะโผล่มาเนี่ย
ก็คือรู้เลยว่าเก่งเป็นคนยังไงอะ
ไม่พี่สุดปังอ่ะไม่เขาเต้นดีกันจริงไงผมไปดูเขาเต้น
จริง
รู้สึก
โอ้
ถ้างั้นรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่แล้ววะ
โหคือกูไม่มีรถ
เริ่ม เนี่ยรถอยู่ขวามือได้ปะอ้าวเพื่อนเอาไปแล้วนี่หว่า
คือ พี่เอกเปิดตอนนี้พี่เอกก็ว้าวบอกเลยว่าเพลงใหม่ล่าสุดสุดปังเนี่ยเฟี้ยวเลย
มาในนั่นแล้วอ่ะ
ไม่ได้ดูอะดี
เขาเรียกว่าอะไร
โบกรถหน่อยครับ
เป็นคนที่ไม่ตามเทรนด์แล้วอ่ะฟังแต่เพลงเก่าๆอะไรอย่างงี้แล้วอ่ะว่ากูเริ่มแก่ละ ชัดเลย
แม่ไหวไหวเฮีย35ไอ้สัตว์
ชัดแล้ว ผมเริ่มแก่แล้วคนดูชัวร์ feel แก่มาเลยถ้าอย่างเงี้ย
เต่างอยเป็นรูปปั้นครับศักดิ์สิทธิ์มากใช่เหรออันนี้คืออะไรเป็นยังไง
เป็นรูปเลยนะ
รูปปั้นเต่า ประมาณว่ามันเป็นแบบว่าตำนานเต่ารอคอย รักงี้เหรอ
ยังไงมันเก่งมาก ขายเพลงเฉย
ไปเริ่มเห็ดดีกว่า
เหลือเชื่อ
มาฟาร์มอย่างวะข้างบนเหมือนเปิดเหมือนบ้านเปิดแล้วไงก็ไม่รู้เลย
ไม่มีลายเครื่องบิน
แม็กดำไม่มีวะเครื่องบินตัดงี้ โดยประมาณ
ฟาร์มดีฝ่าขาดของอีกเยอะเลย
เก่ง
ครับผม
จะได้แม็กดำอ่ะมีใครเจอไหม
ไม่มีเหมือนกัน
ใส่เอเดลอาร์หน่อย
มีคนยิงข้างหน้า บ้านหลังนี้ เฮ้ยสามชา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ที่สามชาติใส่เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เขาอาจจะยิงเล่นกันมีเบอร์เหลือ
เดี๋ยวกูจัดให้
แม็กดำเหลือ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 
มึงได้งอยแน่บอกเลยว่าเต่ามึงงอยแน่นอน
ให้โบก่อนก็ได้
อุ้ยเฮีย
หนูขออีกอันพี่เอกถ้าเจอ
ต้นไม้ต้นนิดเดียว บ้านข้างล่างอาจจะมีแม็กดำ
ใส่ SKS
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะเอม
ขอบคุณครับ
600นะ
เฮ้ยแพงจังวะพี่
มีปากปืนเหลือข้างล่างอันหนึ่งอะ ไฟไฮเดอร์
ไม่ผมอยากได้คำว่าเต่างอยเราคอยอ้ายนี่คือยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจเฉย
ว้าว แล้ว
เต่างอยเป็นอำเภอครับ อำเภอเต่า
ไม่ใช่
อ๋อแปล
งอย
ไม่ใช่ทำได้อยู่แล้วครับพี่สายทำเต็มที่
ว่าเป็นผู้หญิงที่เขาอยู่อำเภอเต่างอยรอคอยพี่มาหาอยู่งี้
ๆใช่เหรอ
อ้าวใช่รอคอยไอ้อำเภอรอคอยพี่อะ
เริ่มไปเรื่อยเราจบเรื่องเต่างอยไว้ตรงนี้ได้ไหม
นั่นน่ะดิ เริ่มปวดหัวเต่างอยแหละ
อ่า
อ่
เอ้า
เรียบร้อยโดนโปร
า เต่างอย
เก่งเอาชีวิตไปทิ้งอีกแล้วชุบได้ปะน่ะ
ควาย แม่ หน้าหีพ่อมึงตายไงควาย เกิดมาทำไมเนี่ยคนแบบพวกมึงเนี่ย
คานมานี่เก่งคานมาให้ถึง
ไม่รอดหรอกพี่
นี่นี่นี่
เนี่ยไปอีกหนึ่งไอ้เหี้ยสเปรย์เอาไอ้สัตว์
โอ้โห สเปซ KS
ไอ้บอกว่าตรงที่มาร์คสองตัว
หนีดีกว่าพี่
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยเอารถมาจอดบังหน่อย
ช่วย ช่วยช่วยเก่งแล้วหนีดีกว่าพี่เอกผมว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปร้านมันดิมันก็มองดิเอ้ย
ไม่มันสามตัว
เอารถต้องเอารถบังนะ
เออสามตัว
พาลงมาไม่ได้เหรอ
ขาดไม่รู้ว่ารอดไหม
สโมกให้ได้ไหมเราสโมกเยอะ
สมองไม่ใหญ่อย่าสมองกับโป๊กอย่าสมองไม่มีประโยชน์
อ้าว สโมกหลอกก็ได้อะ
เนี่ยหัวร้อนอันเนี้ยหัวร้อน
เนี่ยได้เก่งมาเรื่อยๆมาเรื่อย
อ๋อเฮียดีมันเป็นคนดีไม่ซ้ำผมไอ้สัตว์
มันไม่ใช่ไม่อยากซ้ำเว้ย
เว้ย กูบอก
ๆมันซ้ำไม่ได้หรือเปล่าวงเนี้ย
มันไปยิงอีกตัวนึงอยู่เก่ง
บอกมึงให้ว่ามึงไม่ซ้ำเนี่ยเดี๋ยวกูมึงไม่ซ้ำกูไม่คิดว่ากูจะเอาคืนอ่ะกูตามไป report ใน replay ไอ้ควาย
ไปเถอะเราอ่ะไอ้เหี้ยหนีก่อน
เก่งขึ้นรถค่อยปั๊ม
โปรมันอยู่ฝั่งนี้ละเราต้องไปก่อนละ
ที่เราไปเริ่มฝั่งนี้เลยก่อนเราไปเริ่มฝั่งนี้หนึ่งเลยเอาให้ห่างที่สุด
เออกูวนกลับ
ไปเก่ง
ก่อนละ สวัสดีนัท
ไอ้พวกนี้
เราคือลำตับเฮียได้นั่งคนขับไปได้เองไม่ต้องกดเองต้องกดเองครับ
หมวกหายเลยนะ เต่างอยเป็นอำเภอครับแล้วก็มี
กดไวๆครับ
ตอนเย็นน่าจะพักมาน่าจะไม่มีซ้อมแล้ววันนี้
รูปปั้นเต่างอยไว้ให้คนสักการะแปลว่ารูปปั้นเต่างอยเนี่ยต้องมีประวัติปะ
เกิดมาหาพ่อมึงไงควายขยะ
เขาสร้างรูปปั้นเต่างอยมาเพื่ออะไรอะทำไมเก่งทำตัวอย่างนี้อะ
อุ้ย อ้าวครับผมเรียกประกันครับเรียกประกันเลย
หัวร้อนยา
เรียกประกันครับคุณออกมาคุณไม่ดูรถนะครับ
เออไม่ขับขี่ซื้อมาปะเนี่ย
ตกลง คนโดนชนเมื่อกี้ผมเป็นคนโดนชนนะพี่เอสพี่ผิดดิ
เอาสี่ซื้อมาหรือเปล่านะครับ
มึงเอาไปปาดเขาเก่ง
อ๋อ
ฮะ
ครับผมคุณเก่งคุณจอดคุณครับคุณจอดข้างทางได้ครับผมคุณลงมาจ่ายค่าปรับได้ครับ
แต่ว่าอื่นก็ได้แม่เอาหมูกระเทียม
ทำไมมีอะไรเฮ้ยกูจะเอาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนั่งลงก่อน
ตะโกนข้ามพอข้ามรถไง
แม่งเอ้ยมันมีคลิกขวาชูนิ้วกลางก็วะเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
หลุมกู save หลุมกู save
ไม่เหมือนในคลิปอะทำไมผมไม่จอดทำไมครับคุณทำไมคุณจะทำไมผมเขาบอกเงี้ย
แม่งคลิกขวาชูนิ้วกลางใส่แม่ง
เดี๋ยวเพิ่งลงนะ
มีใครเก็บแม็กมีใครเก็บแม็กดำมาให้ป่ะน่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เก็บมาเลยครับเอก
อยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
ผมมี
ไปข้างหน้าดีกว่า
เอาไป
โอ้ยผมได้รถผมละ
นั่นรถกูไอสัตว์
อ๋อ
<laughs>
ผมยิงมาไม่ได้ผมอยากได้หมวกผมไปหาหมวกกัน
ไปดิ
บ้านไม่มีคนปะ
เหมือนบ้านนี้ไม่มี
ไม่มี ไม่มีคนเดียว
เออเหมือนบ้านไม่มีคนเด้อ
ไม่มีคนเอาหมวกกันมัน
รถก็มีน่ะ
ไม่มีโอ้ เหี้ยเป็น
อยากได้แม็กดำใส่สไน
เหี้ยเป็นเต่างอยเลย
หาก่อน
เอาแล้วได้สับใหม่
นี่บ้านนี้บ้านนี้
ผมอุตส่าห์ลืมอันนี้แล้วพี่เอผมอุตส่าห์ลืมอะไรนะไอเหลือเชื่อผมแล้วนะเฮ้ยมีคนจะเจาะยาง
เดี๋ยวชื่อ บ้านนี้มีคน บ้านนี้
บ้านไหนอะ
กล่องมาไฟป่ะล่ะ
Shelter
ว่าแล้ว shelter มีคน
จะน็อก shelter จะน็อก
โอ้ย
โอ้ไอ ยาบ้าไอซีบ้าแม่ง ไป
ไปเรื่อย
ซีย่าแม่งไปซัดคนอื่นพังเลย
CYABC ชื่อมัน มันอ่านว่าอะไร C อาบ้า
ซียาซียา
ซียะ
เก็บดิ
เจาะยางแม่งเลยสัตว์
อ้าว อยู่ stream กูว่าบินอ้าวดีจริงๆแต่เกมไม่บินอะไรไม่บินเออพระเจ้า หาไอวีเล่นกูแล้ว
สุนทองเยอะนะเบอร์ริวเพียบเลย
เล่นกูซะหัวร้อนเลยนะไอ้นาวปิ มึงอยู่หลุมมึงอยู่ไปควาย เฮ้ยเอ้าขวาใครยิงผมอะ เฮ้ยไอ้โปไอ้โปไอ้ที่โปป่ะน่ะ
ก็เดิน ไม่น่าใช่ถ้าโปรมึงน่าจะล่วงไปละ
ไม่มีโปยิงมอไซค์ไม่ได้ยิงพวกรถพวกนี้ไม่ได้พี่ แต่ถ้ามันล็อกหัวมันยิงตามรถไม่ได้กระสุนมันช้ากว่ารถ
เอาป้ากูกลางวง แล้ว
ไปดีกว่า
แล้วทีมงาน
อยู่ในบ้านดีกว่า
กลับมาบ้านกูไหมชิวๆ
ไปดีกว่าผมไม่อยากโดนโปรยิงตาย
เดี๋ยวโปรมันต้องไล่มาจากทาง shelter เว้ยเราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
โอเค
ชิวๆอยู่ในบ้าน
โอ้
ถ้ามันชาร์จเรายังไงเราก็ได้สู้หน่อยเฮีย้
โอ มาดิยิงให้โดนดิอยากแบบตกรถเลยได้ปะมีว่าแบบเม็ดเดียวตกรถแหละนั้น
สภาร์ลวง
มีอะป่ะ แบบเม็ดเดียวตกรถอ่ะน้อง
มันพยายามเจาะรอพี่เอนะอะอี shelter เชลเตอร์ขยับรถนี่
กูเจอบ้านละกูเจาะหัวบ้านนึง
ๆที่มาร์ค
ไม่ชอบหน้า นี่เอาไปสองนัดไอสัตว์โอ้โหเหมือนเดิมเลยเม็ดที่สามทำไมมันไม่โดนวะกูไม่เข้าใจ แม่ โอ้ เริ่มหงุดหงิดแล้วไอสัตว์หรือ
พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกับรถกูเนี่ย
ว่าพอยืนยิงวะ
อยู่บ้านแดงชั้นเดียว
ไม่น่าเกี่ยวยืนยิงก็ต้องยิงได้ปะวะ
เฮ้ยอยู่เนินมีเนินมีเนินเนี้ยหลุมเนี้ยหลุมเนี้ย พักสี่ ตัวหนึ่งอยู่หลุมอ่ะ
อยู่เนินมีเนินมี
โอ้ย
หลุมหลุม
เอ้ยเหี้ยหลุมมาซัดหัวกูแล้ว
เนินมีเนินมีกาฟื้อ ใช่ป่าวะ
ตอนแรกเหมือนมันล็อกคนบนบ้านด้วยวะมันล็อกหัวกูวะ
ผมมีคนแปดเดี๋ยวผมเอามูซินไปยิงได้นั่น
สวัสดีมอสครับ
กูส่องอยู
สู้มันเนี่ยมีหมวกสองเหลือไหมบนบ้านเนี่ย
่
ไม่รู้อ่ะ
บ้านกูมีแต่เกาะอ่ะ
มึงวัดให้หมวกแตกให้มันอีกสักรอบปะจะได้ไม่ต้องเปลือง
เอออีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
ไอ้เก่ง
เอาโอ้โหแย่งของกูอีก
มอซิน อะไรพี่มอซินเอาวันนี้เอาส่วนหน้าของผม
หลุมส่องไม่พักเลยหลุมนี่ที่ไหนวะเนี่ย
ให้แย่งกระสุนกูอีกกระสุนกันน้อยๆนี่
โหแล้วบ้านก็มองด้วย
มอซินเอาไปเปิดหัวมันดิ
เอาไปดิเอาไปเปิดดิ
อยู่บ้านหลังนี้ด้วยนะ หลุมกับบ้านมาร์คสี่
ไปเก่ง
มีส่วนไอเคแบ่งอีกสัก20 นัดไหม
เอา
มึงใช้แค่5นัดก็พอแล้วเปิดหัวมันอะ
มี 107มีเอ้ยมี140
เดี๋ยวนึงหาก่อน
หลุมเล่อยู่หลุมเลย เนี่ย
มาดิ
หน้าไหม้เลย เรียกคติอยู่ในทวิตครับ
ไม่ถ้ามันอยู่หลุมจริงๆมันก็โดนเราดิขนาดไอ้เหี้ย
มันก็ฉีกไปดิ ระวังเม็ดเดียวหัวแตกนะ
เออวะ ต้องมีคนไปกับผมเนี่ยมันเราคุมบ้านเราไปเล่นที่เนินตรงนี้กดมันได้อะ เลยมาแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ตรงหลุมมาตัวเดียวบ้านตัวหนึ่งบ้านที่เรากราฟไว้อะ
น่าจะใช่
ผมเพื่อนไปกับผมไหมล่ะ
อะไรอย่ามายุ่งกับกู กูอยู่อย่างนี้กูสบายใจอยู่แล้ว
ใครจะไปไหนไปเลยครับไปเลยครับ
มันใช้มันอะ
ผมไม่ยุ่งครับ ผมไม่ยุ่งแค่
อ่ะกูถามว่ามึงจะทำไงต่อกูจอดอย่างเงี้ย
เลยบ้านกลางวงเว้ย
หนีไล่ควายวู้กระโปรงไอ้ควาย
หนี
นวลแน่น่ะพี่
บ้านกลางวงเว้ยบ้านกลางวงเว้ย
กับเชลเตอร์
โอ้กระจอกเฮียกูคิดไม่รู้เหรอไอ้สัตว์
ระเบิดรถมันไปแล้วตรง shelter
ถามพี่นอนได้ไหนครับนอนบ้างไหมนอนไม่นอนเหรอฮะเน้นดูดครับผม
ของจริงอยู่แล้วกลัว
สูดน้ำแหละ
เฮ้ยที่นี่มาอีกแล้ว
เฮ้ย หมั่นไส้ shelter ว่ะเดินไปเติงหน้ามันสักทีได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังเจอพระเจ้านะพระเจ้าเขาอยู่แถวนั้น
<laughs>
พระเจ้าเขาจะจอดเชลเตอร์แล้วนะ
เฮ้ยรถมันดับรถกลับมาหลุมเดิมไอ้เก่ง
ไม่คนละตัวคนละตัวคนละที่ไอ้ตี้นั้นกลับไปเดี๋ยวผมเอาอีกผมเอาอีก
มาเดี๋ยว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 กูรอ
ผมเอาอีกผมเอาอีก
เฮ้ยมันขับรถกลับเข้าบ้านมาแล้วนี่ดาเซียปะเฮ้ยมันขับมา
เดี๋ยวกูรอวัด
เอามาไหนอะ
หลุมไงหลุมไง
หลุมหลุมหลุม
สองตัวละหลุมสองตัวละ
โอเคได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหามุมผมไม่มีปัญหา
โอ้ใครมีแม็กซัมสองอัน
มี
ขออันนึงพี่ขอใส่สไนหน่อยไม่ไหววะ
กูวัดกับมันอยู่เก่ง
เดี๋ยวดูวิ่งไปเอาพี่อยู่นั่นแหละ
มันไม่สู้กูเลย ติ๋มจัดประหลัดบอก
ขอบคุณค่ะ
กูบอกมาแล้วว่าถ้ากูจอดอย่างเงี้ยมึงต้องทำมึงจะทำยังไงเพื่อน
พักแตกพี่ชุบผมหน่อยผมน็อกสอง
มันสมกไง
เออพี่มันวัดผมทิ้งเลยว่ะพี่
มันสมกมันสมกมันสมกมันไม่มีที่ไปไอ้เหี้ย
มันสู้เลยว่ะ
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า
อ่า
อ่า อ่า
พี่ผมรู้ว่ามันทำยังไงไหมพี่ ผมดาวสองว่ะผมดาวสองจริงว่ะ
ว่าอะไร
พี่ผมดาวสองจริงว่ะชุบได้นะชุบได้นะ
เรียบร้อย
มี buggy ขับผ่าน
มีรถไหมชุบได้นะ ไม่ได้ละไม่ได้ละอย่างงี้ไม่ได้ละ
เรียบร้อย
ผมรู้ละพี่ยอนผมรู้ว่ามันทำยังไงไหมพี่มันวัดผมเลยวะ
จบ
มันมายืนวัดสามตัวเลยวะพี่
มันไม่มีที่ไปไงไอ้สัตว์ บอก
แล้วเมื่อกี้ตรงนั้นของใครวะน่ะ
อุ้ยเฮียแลกหัวไปดิ
อยู่ดีไม่ชอบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
มีหมวกปะ
หมวกหมดว่ะไอ้บอ
หมวกผมหายไปแล้วพี่
เออหมวกหมดว่ะ ไม่น่าเหลือละ
ไอ้มันวัดผมทิ้งเลยว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ดูหมวกให้
ยิงแม่นเกินมันยิงลอดใต้รถด้วยอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลยจริง
ไม่มีนะ
ปักกี้วน
เอ็มไม่มีหมวกไหม
ไม่มีเลยมีแต่เกาะ
นอนไปศพเก่งอะเนี่ยห้องน้ำหลัง
อ๋อ นี่ตีนี่คือบักกี้ที่วนหนีมา
ห้องน้ำนี่
ไม่เป็นไรชิว
อ้าวไปศพเก่งละหนึ่งคน อุ้ย
อ่า
อุ้ย ดุ้งเลย
บนเขาเห็ดบนเขาเห็ด
มุมห้องน้ำ
ชุบได้ปะ
ได้ใช่ไหม
มุมห้องน้ำ
จุดได้จุดได้
ชุบได้ชุบได้
สมองให้ลูกหนึ่ง
มือชุบได้ ต้องสมองก่อน
ไอ้เวนเอ๊ะอะไรจะสัตว์ไอ้นู่นดุ้งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันที่หมอ
รออะไรอ่ะมันเปิดน็อก ทิ่มมาละ
คาร์บอน
แล้วก
เบู
ไม่มีหมวกอุ้ย
ม
สัตว์ จะล่อกูแต่หัววันเลย
เฮ้ย
แมง สวยครับ
โอ้โหอีกตัวหนึ่งซากพี่เอกหลังรถหลังรถ
ตัวนึง ตัวนึงเจ็บเลยนะ
ล็อกตัว
ดาวสองดาวสองแล้วดาวสองแล้วเหลือตัวท้ายตัวเดียว
อยู่ในบ้าน
มาเจน
บ้านนี้
พี่อัน
หน้าบ้านผมหน้าบ้านผม
หน้า
ออกซ้าย
หน้าบ้านพี่
บ้านหมูหน้าบ้านหมู
ห้องน้ำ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 แถวห้องน้ำ
อยู่ห้องน้ำอยู่กับพี่
แถวห้องน้ำ
ล็อกอยู่พี่อีกล้อนึง
บึ้ม
ผมปากขวาได้รอเลย
อยู่มุมนอกมุมนอกมุมนอก
กำแพง
อย่าไล่ด้วยกันนะใจเย็นนะ
อยู่สังกะสีปะ
มันอยู่ข้างนอก
ทิศทิศทิศ
อะไร
นี่ไง
เออ
บ้า
สัตว์
ระวังข้างหลังยิง
เหรอ กูได้หมวกแล้ว กูได้หมวกแล้วไอสัตว์ คิดว่าเฟี้ยวเหรอจะมาชาร์จบ้านไอ้บ้า
เออเปล่าวะ
กูของจริงอะไรมาฮะ แต่ว่าเราเสียพลทหารไปหนึ่ง
สอง
ไอสองไอตัวแรกไม่นับ
อ๋อไอตัวนั้นมันเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเอง
แต่พลทหารที่สุดแสนจะ
Support
แบบโคตร support ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น
support
.A ก็น่าจะโพสสองสักโพสห้าสัก
แต่มันอะไรเช่นหนีมาเหรอดาวอะไรคืออ่านว่าอะไรวะเธอพิมพ์ว่าอะไร
สิบรอบอะ support ที่แบบสุดที่สุดแล้ว
โพท่า
support คนเนี้ย
ตวัดใครวะพี่
เอ็มเอไงโพท่าโพท่า
อะ เอ็มไงโพสห้าโพสห้าสิบคนอะ
พี่ก็ว่าตอนมีใหม่
อะไรเหรอ
เฮ้ยมีคนจะมาอีกแล้วพี่เอก
อ่าเดี๋ยวละ
ขาหน้าผม
ห้องน้ำหลังไงพี่
มาดิมาดิมาดิตัดหน้าแม่ง
โอ้โห
เรามันบวกกัน
โอ้
โดน
อะไรวะน่ะ
อุ้ยรถไปเถอะรถ อู้รอดได้ยังไงวะน่ะ
โดนไป2 เม็ด
โอ้โปไปยิงนู้นอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเราขอแค่เป็นที่สองก็พอแล้วถือว่าคุ้มแล้ว
ไป ที่หนึ่งไม่ไหวเหรอ
หนึ่งไม่ไหวแล้ว
ถ้าว
โอ้โห
เข้าห้องน้ำไปแล้วเจ็บแล้วพี่เอก
งมันเข้าก็ไม่แน่นะ
ไอ้ห้องน้ำโดนวงนี่ตายวงตายวง
ตายแล้ว กูรอซัดหลุมก่อนหลุมมันก็ยังอยู่นอกวงนะพี่เอก
งอยเป็นกิริยาแปลว่าอะไรอะคะ
อ่าฮะ
เป็นแบบยังไงลักษณะ
ตัดมาเลยน้องชาย
แต่ว่าเงาหงอยไงพี่ผมบอกเลยว่าเต่างอยเนี่ย
ท่าทางเป็นไง เขาบอกว่าตั้งชื่ออำเภอเต่างอยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นไทยทำสงครามกับลาวและลาวแพ้แล้วก็โดนกวาดต้อนมาอยู่ไทยแล้วตรงนั้นก็คือเป็นเหมือนแบบที่อยู่อาศัยของเต่าแบบเต่าเยอะมากก็เลยตั้งเป็นชื่ออำเภอว่าเต่างอยก็เลยถามเขาว่าแล้วงอยคืออะไร
อ๋อ
มาแล้วพี่เอก
เหมือนยืนงอย
น็อกตัวหนึ่ง
งอยยืนมองเงาเงาเศร้า
เต่างาย
ยืนงอย
สร้อย
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยปืนพับ ยางแตก
ไม่ยังแตกยังแตก
ไม่อะนัดแรกเข้ายาเลยพี่
เม็ดเดียวพี่ เฮ้ย
โอ้โห
สัตว์ทางมันยิงยากจังวะ
แม่งเอ้ย
มาดิโปกับกูต่างกันเสื้อผ้าพี่บอก
แตกเอาไม่ใช่โปคนละตี้
ไม่หมายถึงว่าไอโปอะ
ผมมีเม็ดเดียวพี่เอก เม็ดเดียวเลย
ไอเวนเอ้ย
โบ ลาด
โอ้โห
อะไรคือยืนงอยหนังงงนี่เชลเตอร์เออ
เอา เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยโดนโปรยิงกูไปแล้ว
เฮ้ยไปร้านโปมา
เอาแล้วมึง
เปลี่ยนก่อน
โดนแล้วโบ
เอาแล้วมึงไอ้บอกมึงไปยิงร้านตรงไหนมา
เชลเตอร์พี่
เชลเตอร์พี่
ผมอยากทำภาพแบบนี้ว่ะทุกคนผมว่ามันไม่บังดีว่ะเนาะ
เอาชิบหายแล้ว ไปละ
ไอพี่เรา
โอเคเนาะ
สบายแล้วพี่เอก
โปไม่มาหาเรา
คือ
อย่างเงี้ยไม่
หรอก
shelter
บังดีเนาะแล้วก็เอากล้องมาไว้ตรงกล้องมาไว้ตรงมุมนี้
มันต้องซัดกันหมดอะ
มุมขวา
หาอะไรเล่นดีกว่า
มุมเนี้ยมุมเนี้ยมุมเนี้ยเนาะ เอากล้องไปถึงกล้องเมาส์อะตรงเนี้ย
หาก่อน เผื่อยิงโปรฟรี
หาอะไรเล่นดีกว่า
นั่นโปรนี่
โอเคปะ
ใช่ โอ้โหโอ้โหโปวิ่งเกือบโอ้ย
ปอดแดงพอดีโชคดีนะมึง
บอกไม่สนใจเดินไปชาร์จ shelter หน่อยวะ
พี่เอาเลย
เดี๋ยวโบเสียสละเอาอันดับให้ฮะ
โอนมาเลยครับ
ยืนงอย คืออะไรยืนคอยหรือไม่ใช่
อ๋อโอเคครับผม
งอย
เฮ้ย
เล่นดอทด้วยเหรอเล่นหมดแหละ
โบ
คาใจว่ะเสิร์ชแป๊บ
ทำไมเหมือนมีคนชิดบ้านเลยวะ
เล่นไม่ค่อยบ่อยตรงไหนพี่
เออมีคนชิดบ้าน
ตรงไหนตรงไหน
กับพี่เลย
ผมไฟ
อยู่เอออยู่กับพี่เลย โอ้โหดีจริงๆไอ้เปรต
เฮ้ยออกซ้ายโบ ออกซ้ายห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มันเอาเราแล้ว
อยู่ในสโมกแน่เลย โอ้หลบมาในห้องน้ำยัง
รอก่อน
เข้ามาเปลี่ยน
โดนอีก
มีเข้ามาสโมกพี่
อยู่แล้วอยู่ในสโมกแล้ว
ตุ่ม
โอเคขาว
ในห้องน้ำมั้ง
ได้ป่าวะ โอเคปะ
รออยู่
หน้าห้องน้ำเลย
โอ้ยพลาด
เจ็บ มาก
เอาพี่
เออ
เดี๋ยวครับโป พวกนั้นคงโกรธอยู่อะโดนโป ข้างบนอะ
เฮ้ยมันยังซัดกันไม่เสร็จเลย
คอยแปลว่ายืนคอยท่า
ขอบคุณ
ใช่
อ๋อยืน
support จากพี่กายด้วยขอบคุณมาก
ประมาณนั้นย้อน
รอ
ครับ
รอกับแบบเงาเงางอยงอยอ่ะ
กระตุกเหรอ
พี่กาย
ผมปกตินะใครกระตุกบอกได้นะครับ
เงางอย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 
กันนะจ๊ะคุณสกุล10
เงา
ดอลลาร์สกุลยอดเลยอ่ะ
โอเคป่ะอย่างนี้โอเคป่ะทุกคนผมว่ามันไม่ค่อยบังจอข้างบนเลยนะ
พี่เอก รอชุบหน่อยครับผมกำลังจะวัดกับเปอร์
ว่ามัน โอเค
ครับผม
แล้วมันขึ้นรถ
วัดเลยวัดเลย
คุยแล้ว
วัดเลยเอาสุดเลยน้องชาย
มันไม่ขึ้นแล้วป่ะวะน่ะ
ไม่ได้ขึ้นแล้วยิงพีไฟเฉยๆเนี่ย
เคไหมเคไหมผมว่าโอเคเลยนะกูถามใครเนี่ย
อยู่ใกล้ๆโบดีกว่า
อ้าววงเรา เยกสู้มัน
เออ
พี่เดี๋ยวมันสเปรย์เลยนะพี่ออน
เรา น็อกได้เป็น10 รอบเว้ย มาไอ้เหี้ย
ดูดีๆดูดีๆพี่ดูดีๆ
โอ้โปมีบวก 3 ด้วยหลังต้นไม้
กูไปอยู่บ้านมาร์คหนึ่งดีฝ่า
พี่ออนเราต้องไปรวมกันบ้านใกล้ๆกันเลยเพราะ
โอ้ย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 
ไอ้โบ
พี่
โอ้ย
แบ่งกันดาวไม่ได้พี่ต้องอยู่แค่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเลยจะต้องอยู่ชิดกันอ่ะห้ามดาวแยกกันอ่ะคือดาวปุ๊บต้องชุบเลยอ่ะ
ไปละ ใช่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  จะอยู่บ้านไหนไอ้โบ
มันอยู่บนข้างบนหลุม shelter พี่
ไม่มึงจะอยู่กับบ้านไหน
ให้เลือกหนึ่งบ้าน
เฮ้ยวิ่งซ้ายลงมาแล้ว
ไปบ้านพี่ก็ได้
เออวิ่งซ้ายลงมาแล้วตัวหนึ่ง อุ้ย
โปไง ชนยังพี่
ก็มันโปรไงพี่
ยังมักสองเลย อ๋อ เข้าบ้านดีกว่ากู
ต่างหินปะ
เห็นละหลังหินหลังหิน
เอออยู่หลังหินนั่นแหละสองตัว
โปเขาไม่มีที่อื่นให้เคลียร์แล้วเหรอทำไมเขาถึงมาเคลียร์เราก่อนวะ
อุ้ยมุมไม่สวย
มันหมดแล้วพี่
มันอยู่ใน shelter อะอยู่ใน shelter อยู่ใน shelter
เพราะมันอยู่ในหลุมมามุดหนีโปรไว้แล้วเป็นผมอะ โอเคอย่างนี้เนาะโอเคเนาะ ผมว่าไอ้อย่างนี้โอเคเลยว่ะผมชอบ
บอกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ที่คนดูเห็นโบยืนชิดกำแพงก็คือมองทะลุกำแพงอยู่เหมือนกัน
ขอชื่อผู้ ช่องผู้สาวนะครับชื่อหนูอิมเอมครับผม
มาแล้วมาแล้วอยู่นี่แล้ว
NHOO แล้วก็เนี่ยเหมือนในชื่อมุมซ้ายล่างเลย หนูอีแมมมาเลย <laughs> ชื่อมัน
เฮ้ยอิ่มเอมเว้ย แอมเฉย
มันอ่านว่าอีแมมได้จริงนะพี่
ก็คือตั้งแต่มีคนดูวันนั้นที่เขามาพิมพ์เรื่องอีแมมอ่ะก็ไม่มีใครอ่านหนูอิ่มเอมได้ปกติอีกเลย
นะ ผมก็เพิ่งรู้ว่า AIM แปลว่าเอมผมอ่านว่าอิมตลอด
เอมภาษาอังกฤษแปลว่าเล็งเป้าชี้เป้าเป้าหมาย
อิ่มเอมแปลว่า เล็งจนอิ่ม
ไม่ใช่โอ้โหซัดอีกแล้วโปรนี่มันสุดยอด
ไม่ผมจะไม่ปล่อยมันทิ้งนะเว้ยผมจะเข้าไปใน replay แล้วผมให้ไปยิงมันนะถ้าเราไม่ตายกับมันนะ เออไม่ได้ว่าผมตายผมไม่ได้ตายกับมัน
ไอ้ตี้ที่มันอยู่กับโปไม่น่าแบบมี report ตี้นะ
ไม่แต่มึงโดนยิงมันน็อกมึงโดนมันยิงน็อกไง มึงก็ report มันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเข้าใจป่ะเอาป่ะ
อ้าวเพโซนน็อกตัวหนึ่ง
อยู่ต้นไม้ที่ mark เลยโบ
ลุกขึ้นมาแล้วเพโซนมั้งตี้นั้นเหลือตี้เหลือตัวเดียวใช่หมดแล้ว
เพื่อน
เอาล่ะโบ
เหลือโปรละ
สี่สองละ
4-2 ว่ะไอ้โบ4-2แล้ว
โบย่านะค่าโปรดิ
ตายวันนี้ไอ้เหี้ย
เดีโอติก้านะค่าโปรไป
มาดิเฮ็ดแม่
เฮ้ยวงเรา
เฮ้ยชิดบ้านว่ะเฮ้ยหนุ่ม
อุ้ยระเบิดมาถึงได้ไงอ่ะ
เฮ้ยคิดบ้านแล้ว
ๆเออชิดบ้านแล้ว
เอ็ดมาแบบเน้นๆ
อยู่ข้างบ้านสองบ้านแล้ว
เฮ้ยเย็ดแม่ โอ้โหระเบิดมึงเยอะแค่ไหนเนี่ย กูอาร์คเรียว
<laughs> ไปหมอ
โอ้โห ห่วยลูกอีโปไอ้หน้าหีสโมกหาพ่อมึงเหรอ Report ก่อนไอ้สัตว์
ควายควายขยะไอ้โปเหี้ยมาแต่ฟัก
ควายไอ้ควายขยะไอ้โปเหี้ยมาจะฟัก
โตนุบ
โซนุบ
อุ้ยเย็ดมากอ้า ปอทั้งตี้ไอ้พวกเหี้ย
โอ้ยโคตรโคตร่ขยะเลยเหี้ย
เย็ดแม สะทุนจัด